Z T V.
ช่วงนี้เองก็มีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตกัน จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ZTV ช่วงนี้มาพร้อมกับเรื่องราวดีๆของการจัดบรรยายพิเศษเพื่อให้คนไทยเข้าใจถึงต้นเหตุของปัญหา ทำอย่างไรจะทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพแข็งแรง สดใส ตามน้องออมไปหาคำตอบได้เลยค่ะ
อยากจะให้ท่านเล่านิดนึงค่ะว่าเทโลเมียร์คืออะไรคะ
ค่ะเริ่มต้นเลยร่างกายเราประกอบไปด้วยเซลล์
ค่ะ
เล็กๆกลมๆเนี่ยค่ะหลายร้อยล้านล้านเซลล์เลยนะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ในแต่ละเซลล์เนี่ยก็จะมีโครโมโซมอยู่ ยี่สิบสาม คู่ ยี่สิบสาม คู่ในที่นี้ให้นึกถึงเป็นปาท่องโก๋
อ่าเป็นคู่คู่คู่กันค่ะ
มีปาท่องโก๋อยู่ยี่สิบสามตัวในแต่ละเซลล์นะคะ เสร็จแล้วปลายปาท่องโก๋เนี่ยก็จะเหมือนปาท่องโก๋ที่เราเอาไปจุ่มช็อกโกแลต นึกออกไหมฮะ
<laughs> อ่านึกออก
นะคะ นั่นหาไอ้ช็อกโกแลตตรงนั้นนั่นก็คือเทโลเมียร์เทโลเมียร์ก็คือหมืวกที่หุ้มปลายโครโมโซม
อ ม ค่ะ
โครโมโซมเราเนี้ยอัดแน่นไปด้วย ดี เอ็น เอ สารทางพันธุกรรม
ค่ะ
ซึ่งช่วยบ่งบอกให้หนูสวยแบบนี้รูปร่างแบบนี้นะคะ
อา
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เซลล์มีการแบ่งตัว หรือปาท่องโก๋แบ่งตัว ช็อกโกแลตมันก็หายไปใช่ไหมนิดนึงนิดนึงอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือจะหดลงไป
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็คือจะเกิดการเสื่อมถอยของเซลล์เกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสาเหตุทั้งหลายของการเกิดโรคเรื้อรังที่เกิดขึ้นพร้อมอายุ
ค่ะ
ที่มากขึ้นหรือพฤติกรรมที่ไม่ดี
ค่ะ
นะคะ ก็เกิดขึ้นจากการสั้นลงของเทโลเมียร์นี่เอง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราชะลอหรือเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้
ค่ะ
สุขภาพเราก็จะแข็งแรงมากขึ้น
เมื่อสักครู่ออมได้ทราบแล้วว่าเทโลเมียร์คืออะไร ทีนี้ออมได้ทราบมาว่ามีการวิจัยเกี่ยวกับนวัตกรรมเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลย
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกของโลกด้วยอยากจะให้ท่านเล่าถึง
ครับ
การวิจัยครั้งนี้หน่อยค่ะ
เอ่อการวิจัยการซ่อมสร้างเทโลเมียร์ของเราเนี่ยเพื่อให้เกิดนวัตกรรมขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นครั้งแรกของโลกที่ให้มีการซ่อมสร้างเทโลเมียร์ผสมผสานกับการใช้ภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ
อืม
เป็นการผสมผสานวิทยาศาสตร์ของเทโลเมียร์เข้ากับระบบภูมิคุ้มกัน มันก็จะเป็นครั้งแรกของโลกที่เราทำตรงนี้ครับก็เป็นสูตรที่ทำให้บริษัทเราได้เป็นบริษัทนวัตกรรมดีเด่นจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับเมื่อหลายปีที่แล้ว
อืม
การบรรยายพิเศษในครั้งนี้มุ่งมั่นที่จะให้ความรู้เพื่อการดูแลตนเอง และเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้อง ก็ต้องขอชื่นชมและปรบมือให้ด้วยค่ะ